ก็มีคำถามจากทางบ้านว่าปัสสาวะ 8-10 ครั้งต่อหนึ่งวันเนี่ยตรวจทั้งเบาหวานแล้วตรวจเลือดตรวจอัลตราซาวด์ตรวจปัสสาวะเรียกได้ว่าตรวจหมดทุกอย่างแล้วที่ตรวจได้ก็ยังไม่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไรก็มีอาการนี้ก็ทรมานมากๆจริงๆเนี่ยเรื่องฉี่บ่อยเนี่ยหาสาเหตุได้ง่ายมากๆเลยมีแค่4อย่างเท่านั้นเองอันนี้จากประสบการณ์กว่า 20 ปีนะครับก็ลองฟังตามนี้ก่อนถ้าเกิดไม่ใช่เนี่ยค่อยหาสาเหตุอื่นต่อสำหรับสาเหตุอย่างแรกคือกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานหย่อนพวกนี้ก็จะทำให้ปัสสาวะเนี่ยค้างอยู่เยอะก็จนทำให้มันปัสสาวะบ่อยอันเนี้ยเจอบ่อยมากๆแล้วคนมักจะลืมนึกถึงสาเหตุง่ายๆอันนี้แก้นะครับให้ขมิบก้นหรือใช้เครื่องมือไฟฟ้าที่กระตุ้นกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานให้แข็งแรงอันนี้ก็ช่วยได้ครับอย่างที่2คือไตเสื่อมก็ต้องเจาะเลือดดูไตเนี่ยว่ามันเสื่อมไหมค่าเลือดเนี่ยต่ำกว่า80เมื่อไหร่เนี่ยไตก็เริ่มมีปัญหาก็ทำให้ปัสสาวะบ่อยได้อย่างที่3คือการดื่มพวกชากาแฟแอลกอฮอล์ซึ่งกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยฉี่เยอะกว่าปกติดังนั้นถ้าเกิดเราลดเครื่องดื่มแบบนี้เนี่ยเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวปัสสาวะจะดีขึ้นเองแล้วก็อย่างสุดท้ายคือเท้าเย็นเท้าเย็นเนี่ยถ้าเกิดใครปล่อยให้เท้าเย็นบ่อยๆเนี่ยเลือดจะไหลเวียนมาเลี้ยงไตได้น้อยลงก็ทำให้ฉี่บ่อยครับแก้ง่ายๆนะใส่ถุงเท้าใช้ผ้าห่มคลุมเท้าก็สิ้นเรื่องแล้วครับ